สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Nice Sport Shop นะครับรองเท้าฟุตบอลของแท้หายากเพราะเมียเอาไปแอบ เฮ้วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเสื้อฟุตบอลนี่ทีมชาติอังกฤษนะครับเดวิด beckham เบอร์เจ็ดเลยนะครับและรองเท้า Predator นะครับ Precision ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าเนี่ยเสื้อและรองเท้านะครับสองอย่างนี้มันมี story ร่วมกันนะครับมาไปฟังกันดีกว่า ในวันที่ หก ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับทีมชาติอังกฤษก็เจอกับทีมชาติกรีซครับนะซึ่งนัดนี้นะครับเป็นนัดชี้ชะตาของทีมชาติอังกฤษเลยว่าจะได้ไปบอลโลกหรือไม่นะครับทีมชาติอังกฤษเนี่ยต้องการแค่ผลเสมอเท่านั้นนะครับก็จะได้ไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันสอง นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะและเกาหลีเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับและทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับก็มีสตาร์มากมายเลยทีเดียวนะกองหน้าจะเป็นไมเคิลโอเว่นมีอีเมลเฮสกีนะครับมีร็อบบี้ฟาวเลอร์กองกลางก็จะมีพอสโค beckham เจอราร์ดนะครับกองหลังก็จะมีริโอเฟอร์ดินานด์นะครับสองพี่น้องเนวิลแอชลีย์โคมาตินคีโอนผู้รักษาประตูครับก็เป็นไนเจลมาตินกับเดวิดซีแมนนะครับยุคนั้นนี่บอกเลยว่าอังกฤษเนี่ยสตาร์เพียบเลยนะครับแต่ว่าไปไม่ค่อยถึงฝั่งฝันครับอังกฤษนะครับก็โดนนำไปเลย หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกนะครับโดนก่อนเลยนะเท็ดดี้เชอริงแฮมมาโหม่ง นะครับตีเสมอให้อังกฤษนะโดยลูกเปิดของเดวิด beckham นั่นเองนะครับแล้วก็พลาดในอังกฤษนะครับโดนอีกแล้ว โดนนำเป็น สองหนึ่ง นะครับ ทีนี้แหละจะหมดเวลาแล้วนะครับทั้งสนามเครียดกดดันนะครับนักบอลเองด้วยนะอังกฤษจะโชคดีครับได้ freekick ด้านหน้ากรอบเขตโทษครับในนาทีที่ เก้าสิบ นะครับเดวิด beckham ก็รับหน้าที่สังหารนะ แล้วก็ปั่นลูกนี้ครับเป็นลูกมหัศจรรย์เข้าไปเลยครับส่งอังกฤษไปฟุตบอลโลกครับบอกเลยว่าเฮทั้งสนามครับเดวิด beckham เนี่ยเป็นฮีโร่ของนัดนั้นเลยนะครับและ beckham นะครับก็ใช้รองเท้า Adidas Predator รุ่นนี้ในการยิงนะครับเข้าไว้นี่สีขาวๆแบบนี้เลยชื่อเต็มๆว่า Adidas Predator Precision นะครับก็จะมีปุ่มสองแบบนะปุ่ม เอฟ จี Firm Ground นะครับสำหรับหญ้าจริงนะฮะและ ปุ่ม เอส จี นี่ สำหรับหญ้านุ่มๆนะครับหญ้าสูงๆสนามเปียกๆนี่ครับ มีสองแบบ Upper ก็จะเหมือนกันนะครับ Upper จะเหมือนกัน นะตัวนี้ก็ชื่อว่า Adidas Predator Precision นะครับ นะก็ เปรียบได้กับความแม่นยำในการ จับวางการวางบอลนะครับ นะตัวนี้ก็จะมากับโดยอายุอานามมันเก่านะนะครับตามสภาพเป็นตัวสะสมของผมเองนะตัว upper นะครับจะเป็นหนังจิงโจ้นะครับเนี่ย upper จะเป็นหนังจิงโจ้นะ บวกด้วยแถบปั่นนะนี่แถบปั่นสัญลักษณ์ของ Predator นะครับเอาไว้สำหรับสัมผัสบอลปั่นบอลนะครับเนี่ยให้มันโค้งๆนะครับ มากับลิ้นสีแดงแบบนี้เลยนะลิ้นก็จะเป็นงานปักนะครับนี่งานปักแบบนี้เลยสวยๆสามขีด Adidas นะครับ โลโก้ด้านข้างก็จะเป็นสามขีดแบบนี้นะครับ เป็นสีแบบว่า เทาๆนะครับเงินเงินนะลากยาวมาด้านหลังนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับขีดด้านในขีดด้านนอกนะแล้วก็ตรงส้นเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ นะครับดาวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เหมือน arm ที่แขนเสื้อนะครับนี่ตรงนี้นะด้านในก็จะเป็น พี ยู นะครับก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้มีความนุ่มนะครับ upper มันทำมาจากหนังจิงโจ้นะครับตอนนั้นก็นักบอลหลายคนใช้นะนะครับแต่สีนี้เห็นชัดๆเลยคือ beckham ใส่เตะนะครับเนี่ยปุ่มก็เป็นปุ่ม เอส จี ปุ่มเหล็กนะครับ ตัวนี้เหมาะกับสนามนุ่มๆแน่นอน นะชุดพื้นนะครับ ปุ่มใบมีดออกแบบดีไซน์ได้แบบว่าสวยงามนะแถบปั่นเนี่ยอยู่ด้านในนะครับ เยอะนะนี่ ทั้งข้างเท้าด้านนอกข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านหน้านะครับ ไซส์ก้อยไซส์โป้งโอ้สบายคู่นี้อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้า เอฟ จี กันบ้างนะก็ upper ก็มีลักษณะคล้ายกันครับเหมือนกันเลยแตกต่างกันแค่ปุ่มครับนี่นะปุ่มก็จะเป็นสีแดงนะตัวนี้ก็ไม่เหมาะกับการใส่เตะนะครับเหมาะกับการสะสมมากกว่านะด้วยอายุอานามเจ้าตัวนี้นะผลิตเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับอย่าไปใส่เตะเลยครับ พังแน่นอน อ่ะดูรองเท้าเสร็จแล้วนะครับไปดูเสื้อดีกว่ามาดูรีวิวเสื้อนะครับทีมชาติอังกฤษตัวนี้นะครับก็ มากับสีขาวเลยบอกเลยว่าสวยมากนะ ลายผ้านะครับก็จะเป็น ลายขีดแบบเส้นตรงลงมานะครับนี่ลวดลาย แจ่มแมวนะครับมากับ เป็นเสื้อของอัมโบรนะครับตัวนี้ โลโก้จะเป็น England นะครับสิงโตน้ำเงินครามสามตัวแล้วก็แถบ สีแดงครับคาดลงมายันชายเสื้อเลย นี่นะครับ ตัวนี้มากับเบอร์เจ็ดนะครับเดวิด beckham แขนเสื้อทั้งสองข้างนะครับปลายแขนเสื้อก็จะเป็น ตะข่ายตะข่ายนะครับ บวกกับสีกรมท่านะนะครับชายเสื้อด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า Kick Off Full Time นะครับได้รู้ว่าเสื้อปีนี้เนี่ยใช้ในปีอะไรบ้างนะ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม นะครับชายเสื้อด้านล่างอีกด้านหนึ่งนะก็จะเป็นพลาสติกนะครับโลโก้อัมโบรนะเขียนว่า Athletics License Product นะครับแล้วก็จะมีนะสัญลักษณ์ทีมชาติอังกฤษ วิบวับวิบวับอยู่ด้านในนะครับ ชื่อเบอร์นะครับเดวิด beckham เบอร์เจ็ดนะครับเทพบุตรสุดหล่อด้านชายเสื้อนะครับก็จะมีธงชาติอังกฤษนะครับแล้วก็จะเป็นตะข่ายตะข่ายนะด้านหลังนะนะครับต่อเนื่องมาจนถึงช่วงแขนนะครับช่วงข้างลำตัวนะเอาไว้สำหรับระบายอากาศนะครับบอกเลยว่าสาวก beckham นะน่าจะมี ติดบ้านไว้สักตัวนะครับชุดนี้เรียกว่าชุดในตำนานเลยนะพาทีมชาติอังกฤษไปบอลโลกครับนะ freekick ดับกรีดครับสำหรับใครที่ชอบ รีวิวรองเท้าและเสื้อบอลสวยๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวอะไรนะฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย